ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ภาคธุรกิจเอกชน นับว่าเป็นกลไกสำคัญต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ปัจจัยที่สำคัญของการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของภาคธุรกิจเอกชน อันจะนำไปสู่ความผาสุกของประเทศชาติ และประชาชนในระยะยาว ก็คือ คุณธรรม หรือสภาพคุณงามความดี องค์กรใด ผู้นำและพนักงานมีคุณธรรม องค์กรนั้นจะเข้มแข็ง มีประสิทธิภาพในกระบวนการทำงาน ผลประกอบการดีขึ้น มีภาพลักษณ์ดีงาม พนักงานมีความสุข และธุรกิจเติบโตก้าวหน้า สสส ได้มีนโยบายสนับสนุนการสร้างองค์กรสุขภาวะ ที่เน้นการสร้างสุข แปด ประการ Happy Workplace เพื่อสร้างให้คนและองค์กรมีความสุขอย่างยั่งยืน โดยมีมูลนิธิหัวใจอาสา และศูนย์คุณธรรมดำเนินโครงการ Happy Heart to Happy Society ตามนโยบายดังกล่าว ซึ่งมีองค์กรภาคธุรกิจเอกชนเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย องค์กร เมื่อแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง มีนโยบายส่งเสริมให้องค์กรทุกภาคส่วนพัฒนาเป็นองค์กรคุณธรรม มีบทบาทส่งเสริมคุณธรรมคนในองค์กรและสังคม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ศูนย์คุณธรรม สสส และมูลนิธิหัวใจอาสา มีความเห็นร่วมกันว่าควรยกระดับงานส่งเสริมองค์กรสุขภาวะ ไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมในภาคธุรกิจ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรม และเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goal หรือ เอส ดี จี โครงการนี้สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืน ที่ได้เน้นความสำคัญในกรอบความสมดุล สาม ประการ คือ ความสามารถในการแข่งขัน Competitive การทำธุรกิจเพื่อสังคม ที่ต่อยอดมาสู่ธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise และการดูแลใจใส่สิ่งแวดล้อม Environmental ซึ่งในกระบวนการที่มุ่งให้องค์กรธุรกิจเกิดความยั่งยืนจะต้องมีเรื่องการพัฒนาคน ให้คนในองค์กรเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีระบบการตรวจสอบที่ดี โครงการนี้ หนึ่ง มุ่งเป้าหมายให้เกิดประโยชน์สุขของสังคมส่วนรวม และประโยชน์สุขขององค์กรที่เข้าร่วมโครงการ ไม่ใช่ทำตามกระแส หรือมุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มุ่งสร้างคุณธรรมความดีในระบบและตัวบุคคล เน้นความคิด วิธีการ กิจกรรมเชิงบวก และสร้างสรรค์ด้านความดี สอง องค์กรที่เข้าร่วมโครงการต้องเกิดจากความสมัครใจและมุ่งมั่นของผู้บริหารและพนักงานขององค์กรที่เห็นพ้องต้องกัน เห็นความสำคัญและมีส่วนร่วมทุกระดับ สาม ทำงานร่วมกันแบบหุ้นส่วนการพัฒนาในการตัดสินใจและดำเนินการโดยยึดเป้าหมายร่วมคือการสร้างคนดีเพื่อสังคม สี่ รูปแบบการทำงานและกิจกรรมจะสอดคล้องกับเงื่อนไขและบริบทต่างๆขององค์กรและไม่สร้างภาระเพิ่มเพราะการสร้างคนดีจะต้องเป็นเรื่องผสมผสานกับกระบวนการการทำงานปกติขององค์กรและต้องเป็นระบบที่ง่ายต่อการเข้าใจและการปฏิบัติของผู้เกี่ยวข้อง ห้า โครงการมีบทบาทในการสนับสนุนองค์ความรู้ให้คำปรึกษาเชื่อมโยงเครือข่ายขององค์กรธุรกิจคุณธรรมและยกระดับการพัฒนาด้วยกระบวนการยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างทางสังคม กลุ่มเป้าหมายภายใต้โครงการนี้ประกอบด้วยสามส่วนหลักดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งเป็นองค์กรภาคธุรกิจเอกชนที่ได้พัฒนาองค์กรสุขภาวะร่วมกับสสสและมูลนิธิหัวใจอาสามาแล้ว กลุ่มที่สอง เป็นองค์กรภาคธุรกิจเอกชนที่มาจากการแนะนำจากสถาบันส่งเสริมธุรกิจโดยสมัครใจเข้าร่วมโครงการ กลุ่มที่สามเป็นองค์กรภาคธุรกิจเอกชนที่มาจากฐานการสมัครใจเข้าร่วมโครงการโดยตรงหรือเป็นองค์กรในภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ส่งเสริมโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวทั้งนี้โดยการแนะนำและสมัครใจเข้าร่วมโครงการเช่นกัน เป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงานคือองค์กรเป็นแหล่งสร้างคนดีเพื่อสังคมดีโดยคนในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่สะท้อนการมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดี เหมาะสมกับองค์กรและสังคมไทยมากขึ้น องค์กรธุรกิจได้คุณค่าเพิ่มจากการที่มีสมาชิกเป็นคนดีมีคุณธรรม องค์กรเข้มแข็งมีประสิทธิภาพในกระบวนการทำงานผลประกอบการดีขึ้นมีภาพลักษณ์ดีขึ้นพนักงานมีความสุขและเติบโตก้าวหน้ามีความยั่งยืนของการพัฒนา ร่วมขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมด้วยการสร้างองค์กรคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสารับผิดชอบ เพื่อสังคมไทยอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน